เอิ้นยมโลกมันบ่
ครับ ครับผม
สมัยถ้ามันบ่เป็นป่าอยู่พุ่น
อ๋อ
เขาเจ้ามาหาหน่อไม้กับพ่องูเหลือมใหญ่จังซี่นะ
โอ้
ของของเอียงก่อนของพุทธบาทพุทธบาท
ครับ โอ
ลงไป้ลงไปสิเนี่ยเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าสิ
ครับผม
มองว่า เห็นนี่เพิ่นสิมีเจ้าของจังซี่นะ
โอ้
ครับเป็นพุ่มแต่ว่าเดี๋ยวนี้แต่นี้เพิ่นย้ายไปอยู่พุ่นว่าซั่น
เออ
อยู่บงพุ่นหม่องข้างหอมข้างพุ่นแล้วก็เจ้าก็ย่างไปย่างมาอยู่ว่าซั่น
ครับ
ตามผมอยู่นี่ผมก็
ครับ
บ่บ่ได้ย้านหยังนี่
เออ
ซื่อ
เออ
เขาเจ้าเขาเจ้าว่าผมก็ซื่อๆแต่ว่ามันก็บ่มีหยังจังซี่นะ
โอ้ครับผม
ก็อันนั้นประวัติเพิ่น
อืม อ่า
มันมันมันก็เปลี่ยนมาอยู่เรื่อยแบบ
ปูตาปลาขาวเพิ่นนี่ย่างอยู่แถวนี้
ครับอยู่แถวนี้
โอ้
ครับเที่ยวสัญจรที่นี่จาก
อืม
ญาติพุ่นมาถึงหม่องทางสิบก่อนที่ถึงลง บ้านสงเปื่อยทางเขาลงก้อ
โอ ทางแยกขนาด
ครับ
โอ
ตามประวัติเขาเจ้า
้ เพราะว่าคุณตาคุณยายเพิ่นเห็นฝันเห็นว่าคนใส่ชุดขาวนั่งอยู่นี้
ครับ
ที่ที่เขาที่มาสามงวดได้พ่อ
สามงวดเลยนะพ่อน่ะ
แล้วผมน่ะบ่
ที่มาของสามงวดแล้วเออ
ผมก็อยู่
พ่อเพิ่นยังสงสัยว่าพี่น้องเพิ่นมีโชคว่า
บ่
เออ
จะว่า จะว่าพ่อเห็นหยัง คล้ายๆกับว่าผมเฮ็ดขนมเนาะ ผมผมสิเอาผมสิมาอยู่ ผมสิบ่บอกลูกบอกเมียเด้
เออ ครับ
ผมผมสิถือของผมเองในใจ
โอ
ผมจะเอาขนมมาไว้หน้าบ้านผมคือกอไผ่
้ เอ้าใส่ละคุณแม่ไปจัดให้นะ
เออเออ
ครับผมจัดเลยแม่จัดเลยอ่าจัดเลยครับผมคล่องบันยังอ่า
แม่แม่ขอบคุณครับขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ
ขนม
ครับผม
ครับ แต่ว่าผมโยมให้ยามมื้อแลงมากิน
จัดจัดให้ได้แม่อ่า อ่าอ่าแม่แอบแอบจักหน่อยเด้อรถมันหลายเด้อ
ครับ ผมผมผมได้ขนมไหมผมถือมาไว้ละก้อนสองก้อนมาถวายเพิ่นน่ะผมรู้จักว่าคล้ายๆว่าผมก็ถืออยู่จังซี่นะ
จัดใส่ถาดเลยแม่
ผมก็ถือเพราะว่าผมผมผู้เรียนพระ ผมก็ผู้ขายพระจังซี่นะ
โอ้ ครับผมเออ
พระเจ้า
โอ้ครับผม
กับผมเป็นเซียนคักกับอยู่ในเฮียนกับประมาณจะ
ครับผม อืม
สามสี่พันองค์นี่แหละ
ว้าโธ่ห่วยสิได้เขาไปเบิ้งตัวสนอ
จังซี่นะ บัดนี้
อืม
บ้านตรงขามเลยพี่น้อง
ครับ
ครับ
เออ
บัดนี้ลูกชายมันก็ขายพระอยู่กรุงเทพ
โอ้ครับ
บ่ล่ะ มัน
อ่า
ส่งมาให้พ่ออยู่เรื่อย
อืม
ผมก็เลยมาอยู่นี่ผมเลยว่าผมบ่
เอาเอาเอาที่ไปที่มาของที่ผู้ที่ปะขาวปัญญางนี่ก่อนพอ
อันนี้ประวัติเขาเจ้าว่ามัน
ครับผมอืม
มันเป็นยมโลกแถวนี้เจ้าเอิ้นยมโลกมันบ่
ครับ ครับผม
สมัยถ้ามันบ่เป็นป่าอยู่พุ่น
โอ้
เขาเจ้ามาหาหน่อไม้กับพ่องูเหลือมใหญ่จังซี่นะ
โอ้
เขาเจ้าเลยย่านอยู่แถวนั้นขึ้นมาฮอดนี่
ครับ
อันนี้อันนี้ประวัติตะเรนมาเท่าไหร่มานี่เนี่ย
อืม เออ
ที่มีมีมีสิ่งของอยู่แถวนี้นี่ ส่วนมากสิบ่เสีย
โอ้
ครับเพิ่นสิรักษาเขาเจ้าว่า
อืม อืม ครับผม
กรรมพุ่มของเถียงหน้าเขาเจ้านะ มีหยังก็เว้ากันว่าซั่นว่าบอกเพิ่นบอกนั่นแต่ว่า
อืม ครับผมอืม
เพิ่นอยู่นี่ผมก็บ่ทันผมก็
อืม
คำว่าบ่เชื่อก็บ่แม่น
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ ธรรมดาเนาะ
ครับ
คำว่าเชื่อก็บ่แม่น
อืม
ของหมู่นี่
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อเนาะ
เออ คันลางคนก็ว่า เออบ่ย้านบ่อยู่นี่
อืม
เออสิย้านเพิ่นนี่หยังเพิ่นเขามาอยู่นำเพิ่นมาขออยู่นำเพิ่น
เพิ่นว่าดี
ครับผมอืม
ขอสดขอใส่เพิ่น
ผมก็ว่าเตียงคันหาคันแปดมาบอกเพิ่นว่าผมสิมาอยู่นี่
โอ
ครับ
ผมมาอาศัยอ้ยู่นี่
ครับผมอืม
เงียบไปบ่มีหยังเลยล่ะ
เออ
คือว่าผม ผมเฮ็ดขนมมาบอกเพิ่นนี่ผมเฮ็ดขนมส่งเป็นบ่
ฮะ อันบ่ได้เอามาครับผม
เฮ็ดขนมปังมื้อละเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ โอ้เดี๋ยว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 
แปดเก้าสิบแบบเหลือทุกมื้อ บ่ทันได้บอกเพิ่น
ครับ
แค่นี้นะมันมันก็ เป็นกำลังใจของเราอีกอย่างหนึ่ง
แม่นแม่น
เออ
ซอยเฮาได้ขายซื้อขายของขึ้นเฮา
ครับ
บ้านเพิ่นเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามหลักกิโลเลย
มัน มันมันมันคล้ายๆกับกำลังใจของเฮาสิให้คนเขาย่ำขึ้นนี่บ่มีทาง
เออ บ่มีเขาได้
บ่มันบ่มีเขาได้เขาเจ้านี่มาจอดแล้วก็เบิ่งแล้วก็ไปจังซี่นะ
เพิ่นรักษาดี โอ้
เดึกๆเที่ยงคืน
ครับครับครับ
ก็ใหญ่ว่า แล้วมือผมหมดบ่อยู่สองมือก็มี
เออ
แต่เพิ่นรักษาให้เนาะ
เพิ่นรักษาให้
ผมก็คิดว่าเออก็ดีคือกันอยู่นี่จังซี่นะ
ครับ
ขนาดเฮาบ่มีหัวกันยังบ่มีผู้มา เขาบ้านเขาซ่องเฮาได้จังซี่นะบ่แม่นเขาบ่ได้หรอกเขาเขาเจ้าก็เกรงใจจังซี่นะความหมาย
เพิ่นรักสมรักษา ครับ เพิ่นรักสมรักษาให้เฮาเนาะพ่อเนาะ
ผมก็ว่าคิดว่าจังซั่นล่ะ
เป็นชีปลาขาวคือคือคือที่ว่าเพิ่นฝันเห็นแม่นอีหลีบ่พ่อ
ผมก็
แต่กี้เพิ่นก็บอกว่า
แม่นตะกี้ประวัติเขาเจ้าตะกี้มันชีพขาวอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ว่าเห็นอยู่หั่น
ครับ
สิย่างไปทางมาแถวนี้
โอ้เห็นเห็นผ่าน
ครับ ผ่านผ่าน
อ่าย่
เพิ่นได้อยู่นี่งวดแรกเพิ่นได้หาหมื่นกว่า
เพราะว่า มันมันมันจะเป็นมันจะมีคลองน้ำอยู่หันกอของกอไผ่เห็นบ่
งวดที่สองได้แสนกว่า งวดที่สามออกศูนย์สามนี่เพิ่นได้
แต่ตะกี้เขาเจ้าจะย่างขึ้นไปพูดหม่อง
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้
ความเป็นคลองอยู่พุ่น
ครับครับ
เขาเจ้าสิเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่
พอไหวบ่ได้ปล่อยมันคือมันเปล่า
อ๋อ
สมัยมันสิเป็นป่าไม้คุ้มเหมือนได้นี่เนี่ย
ครับ
ป่าไม้คือจังไอ้ใบต้นนั้นก็ต้น
เออ ครับ
อาล่างเขาเนี่ยมันสิคุ้มไปหมดเป็นอุโมงค์เข้ามาเลยเด้
ผมเพิ่นบ่บอกครับผม
ครับ
สมัยตะกี้
อืม
สมัยทางขึ้นใหม่ๆเนี่ย
เออเพิ่นเพิ่นปิดไว้เพิ่นบ่บอกนะครับ เอา
พี่น้อง
นี่ครับ เอฟ ซี ครับก็ขอบครับผมเบื้องต้นขอบคุญขอบคุณคุณพ่อก่อนครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อยู่ตรงข้ามกันนี่
ครับขอก็ไม่แล้วพ่อขอไม่นะครับ
ครับผม
อ่ามื้อนี้
คุณครับพ่อครับ
คนกับเพิ่นกัด อืม เอาแต่ตัวเห็นครับตัวบ่เห็นอย่าไปเอา อ่า ครับผม เออเอาเห็นตัวใดเอาแต่ตัวเห็นนะครับเมื่อครั้งนี้คือกันเพิ่นเอาแต่ตัวเห็นเพิ่นก็เลยได้ถึงสองงวดติด
เห็นก็มีแต่อันสามศูนย์เจ็ดขนาดนี้
เออเอา
นี่สามศูนย์เจ็ดแหม
เออเห็นคักๆชัดๆนะครับผม
เพราะว่าฝั่งโน้นออกสองงวดติดเนาะ
เออ
ที่สองครับศูนย์สี่ ฝั่งนี้ออกแล้วศูนย์สาม
สาม
งวดนี้งวดที่สี่เด้ ครับผม
ที่สี่ครับผม
เออ สามงวดติดแล้วนะครับ แม่จุดธูปให้เบิดเลยเด้ออยู่ในนั่นน่ะเอาจุดอ้อมเลยแม่ธูป ครับจุดเบิดเลยครับผม
ย ลาบน้ำเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทานเลย
อ่าครับผมอ่าคนฮือฮานะครับนะหลักกิโลวันนี้นะครับนะอ่ามาเต็มเลยครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
มีหลาย
ครับผมอืม
จุดน้ำจะพ่อพ่อกับจุดเลิศขอเอา
จุดเลยครับจุดเลยจุดน้ำกันเลยพวกครับผมแบ่งกันไปจุดพละเก้าดอกเก้าดอกเลยครับผม
แม่นครับจุดเลยครับจุดเลย
อืม ธูปเทียนมันนั่นจุดลงไปรถครับ
แบ่งกันจุดครับพี่น้องครับ คนไล่หลายพี่น้อง
คนมาหลายแล้วครับฮือห้าแล้วครับหลักกิโลเฮาครับผมอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหวแล้วเนี่ยนะ
ครับสวัสดีครับผม <laughs> เอามาครับมาครับมามาเอาโชคเอาลาภกันเฮามือนี่
ครับขอบคุณหลายๆครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
อืม
อันมาแตะพุดจับ
อืม
โอ้มันจะกุดจัดมันจะไกลเติบ
โอ้ครับผมมาแต่ไก่เด้คนตั้งใจมา
ตั้งใจมากครับ
แล้วตั้งใจมากคัก
เออ
เอา เห็นอยู่ในเหตุเพราะไว้นี่ดิ
เอาอันนี้มาให้ปูซอยพร้อม
<laughs>
ครับ
เออ
นี่มันไต่เลขอันเดียวกันนี่นะเนี่ย
เออ ตัวไหนล่ะแม่
มันเด้แล้วไม่
นี่นี่
เจ็ดศูนย์บ่
ซอยดึงซอยอยู่
โอ
เจ็ด
ใส่
้
ศูนย์สามครับพี่ทีครับลอตเตอรี่ได้มาแล้วเจ็ดศูนย์สามครับพี่ทีครับผม
เดี๋ยวลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้อง
อืม ครับผมอืมออกมากกับตัวเก่าก็ออกได้
เอ้ยอย่าไปเต็งเลยนะปูเอ้ยลูกหลานโชคมันเลยเด้อนี่เด้อ
อืม อ่าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วครับผมโอ้ผู้น่ะสิบ
ซอยกันเด้อบาด้
โอ ชุดสิบใบครับพี่ทีครับผม
ชุดสิบใบพี่น้อง
เออ
ไปเอาวังสะบงหมดนี่นี่แม่ตั้งแต่วันที่หก
เออ โอ้
มาตรงกัน มันชุดไง
เออ
แต่ว่าเลขมันก็เห็นเลย
เออ
เห็นในเพจว่าไหวกันเลยว่าตัวเดียวกันเพราะเดี๋ยว
นี่เห็นบ่ครับโตเก่ามันก็ยังตามครับพี่ทีครับผมเออ
มาหันซื้อบ่กลับแหม่
ครับผมเออซื้อ
ซื้อแต่สามศูนย์
โอ้ยบ่ตามให้มันเหมือดเนาะ
หาซื้อหาสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ได้ตัว
สามศูนย์กับสามศูนย์บ่ได้โตด
ตรงตรงๆเลยเนาะ
งวดนี้เอาสนวก
เตรียมตัวเลย
เออตรงตรงๆเลยลอตเตอรี่ไม่มีโต๊ดนะครับพี่ทีครับผม
ซื้อใต้ดินก็บ่โตดนะ
โอ้
เสียใจ
ครับใจเดียวครับเนาะครับเนาะ เอา
เจ็ดศูนย์สามแม่
เอาแบ่งกันเลยครับถูกบ่พ่อบอกผม
ครับผมคนละเก้าดอกนะครับเด้อ
ศูนย์ก็ยังว่าบ่กลับเด้ อันนี้เป็นสาม
ครับผมเอา
น้องมาหลาย
รถหลายครับคนกะหลายแล้วครับพี่ครับเต็มแล้วอ่า
กูเดี๋ยวน้ำเพิ่นมาใส่
นะอันละ จับเลยแม่คนละเก้าดอกเก้าดอกจับจุดอ้อมได้ได้แม่เด้อจุดอ้อมหลักกิโลเขานี่ละ
จุดเลยครับจุดขอพรมาเลย
เพิ่นเว้าอีหลีครับเห็นบ่ผู้เพิ่นฝันเพิ่นว่า มีคนเจ็ดคน มานั่งอ้อมหลักกิโลนี่อยู่
อืม
คุณตาคุณยาย ครับผมคุณตาคุณยายแต่ว่าในในความฝันเพิ่นมีแค่เจ็ดคน มา เอ่อนั่งอ้อมอยู่ผู้หญิงสี่เด็กน้อยสอง นั่งอ้อมหลักกิโลอยู่นี่ แล้วก็บัดนี้กับปูตาผู้หนึงก็เป็นเจ็ดพอดี แต่ว่าปูตานั่งหันหน้าใส่เลขสามศูนย์กับเจ็ดนั่นแหละ เพิ่นยืนวนเพิ่นนั่ง
เอาให้ได้ซาในเด้อเรามากินหนึ่งเลย
อืม ครับ อืม อันอันพ่อค้าเฮาแหมรถอันรถมันสวนกันหลายแม่จอดห่างๆได้บ่ ครับผมเพราะว่าอันตรายเฮาครับผม
มีหนี้มีสินที่มานี่เนาะ
เออ <laughs>
เออ
อ่าครับผม
หวังจะได้ใช้หนี้ใช้สินนี่
เอ้าผูกแล้วบ่จังแหละ เอ้าคือบ่เบิ่งแน่ โอ้ครับเอาผ้าแดงของอาจารย์แหล่เพิ่นไปผูกเนาะครับเนาะบ่บอกผู้ใดเลยครับพี่ซีครับหลักผูกก่อนครับเนาะอ่าให้สังเกตดูผ้าแดงนะครับอยู่ต้นไม้ต้นอ่าชงโคครับพี่ซีครับผมนะครับเนาะเอาผูก อืม อ่าเอาคือผูกตามไหนยับขึ้นอีกเนี่ยเออ ยับขึ้นสูง เอาสุดสุดหัวเลย ครับผมอ่า ผูกผ้าแดงก่อนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ห่วยเห็นบ่
อ่าเด้อปู่เด้อลูกหลานนำมาให้จำความประสงค์แล้วเฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดให้ก่อน เฮ็ดให้ก่อนเด้อปู่เด้อ ครับผมเนาะ
ผู้ขัดใจผู้ที่ขาว วันนี้
อ้าวผูกบัดนี้ครับผม
เปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานของเอฟซีของผู้ขาเอฟซีทุกท่านทุกคน
ครับ เอฟ ซี ครับผม
วัดว่าหันไปเอาน้ำมันยาอยู่หน้า
โอ้
พวกกลับเลขยังวะ
ได้ห้าสามศูนย์ก็เลยไม่ได้กลับ
โอ้ จังๆเลยเนาะ จังๆเลย
ลอตเตอรี่กระซิบว่าใบบุญเนาะ
ป้าตัว ครับ เอฟ ซี ครับผม
พอยังว่าบ่
เออ
ห้าสาม
ยาอยู่บ้าน
ยาอยู่หน้า
ห้าสามศูนย์
ง
วดนี้นะเพิ่นให้
ครับผม
วันนี้ก็เจ็ดศูนย์สามนี่ล่ะ
เออ
อยู่ให้ให้
อืม
โอ้มาตรงกับปูอยู่นี่เลย
กระปูวันนี้นะ
อืม
ปีนั้นผมจ้างบริหนังบริการแจ่มจันทร์ไปสองเที่ยว
โอ้
ถึงเท่าล้าน
ครับ
ถึงเท่าล้านสองเที่ยว
ป้าตัวเป็นตะไปเนาะ คนยางนางอ้อมหลักกิโลนะครับเด้อ นางอ้อมหลักกิโลอยู่ผู้ยิ่งซีผู้ชายเอ่อผู้ยิ่งซีเด็กน้อยสอง นางอ้อมหลักกิโลอยู่แต่ว่าปูตาอยู่ทั้งพุ่นบ่มีคนนางบังครับสามศูนย์กับเจ็ดบ่มีคนนางบังนะครับเนาะส่วนนี้อ้อมไว้คนเจ็ดคนนางอ้อมอยู่หลักกิโลนี่แหละครับพี่ซี่ครับ อ้าว นะครับเนาะ ครับเอาบัดนี้ โตโตที่ว่าท่านออกไปเบิ้งโตที่ว่าท่านออกครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับผม
งวดนั่นน่ะไปจุด ไปจุดอยู่ปูหลุบเนาะ
เออ
ถ้ากันมาแต่ซื้อเลขแล้วมาแวะจุดถูกของตัวนี่สี่ห้าสามแล้วปีกายนี่ตรงๆก็ได้ซื้อ
อ่าตัวเลขนะครับนะหลักกิโลที่ยังไม่ออกครับพี่ครับผม
ของ ของของเมียนี่ศูนย์ห้าสามของน้องอีกคนนึงอีก
เจ้าอันเจ้าไปกู้ลูกบอก
ไปน้ำกันห้าสามหมดทุกคนน่ะออกสี่ห้าสามของเรา
ว่าตอนที่
อยู่ปูรูปมันไหม
อืม
ครับ
ปูรูปนองบัวนะเห็นบ่
ครับครับ
ครับผม
เออนั่นแหละ
แม่แม่รู้
เอาวนไปพ่อกับพ่อไหวอยู่พุ่นตีตอนนั้น
บ่ได้พอนะ
บ่ได้พ่อกันตี
เมียน
คนหลายพี่น้อง
โอ้คนละคนตีหลายคนเนาะจำบ่ได้
ยูทูบเต็มบ้านเนาะไปก็ได้บ้าน
รุ่นเลขทูบพี่น้องพี่น้องเอฟซีเพิ่นมาจุดเลขทูบไป
ครับ
เอาห้องก็ได้เลขห้าสาม
ครับผมเลขหลักกิโลเนาะครับเนาะที่เหลืออยู่คือสามศูนย์เจ็ดยังไม่ออกครับพี่ซีครับผมตัวยังบ่ออกคือสามเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับตัวที่บ่ได้ออกนะครับเนาะแต่ว่าก็มั่นใจเลขชุดนี้เพราะว่าปูตาใส่ชุดขาวเอาไม่ซักกันเท่า
อืม
ยืนอยู่นี่หันหน้าไปหาเลขสามศูนย์เจ็ดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าเพิ่นหันไปเพิ่งแต่ว่าเด็กน้อยสองคนนี่นั่งอยู่ด้านหน้านี่
อืม อืม อืม
อ่าผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ฝั่งนั่น
อืม
อีกผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ฝั่งนี้
อืม
ครับผม
มียิงสี่คน
มีหญิงสี่คนแต่ว่าเด็กน้อยสองคนเพิ่งผู้หญิงผู้ชายครับเนาะเป็นเด็กน้อยสองคนนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมเพิ่นอาจจะนั่งอ้อมอยู่คือมันสิออกอ้อมอยู่นี่นี่บ่เลขกับบ่ฮู้จักครับครับไม่แน่ครับผมอืมจะมีชุดใดชุดหนึ่งเนาะครับเนาะเอากับบ่ฮู้
อาจจะกลับขึ้นมานี่ก็ได้เด้อในสี่ศูนย์
เออแม่นอยู่แม่มันก็เป็นไปได้เบิดครับสามสี่สี่สามนะครับเนาะ
นั่งอ้อมอยู่นี่ก็บางที่อันพูดเด็กน้อยสองก็อาจจะเป็นสามก็ได้ยังสินะ
ครับผมเอาเด็กน้อยสองมันก็สองแล้วได้แม่
แม่ยิ่งมันก็เป็นซี่อยู่แล้ว
เอาเขาจะตีไปหลายให้ เอฟ ซี ตีเอาเนาะครับเนาะ
แม่ยิ่งมันก็เป็นซี่อยู่แล้ว
ครับผม
แม่ยิ่ง
ข้างนี้ข้าง
อืม
มีซี่อยู่แล้วเลย
นี้มันข้างนี้สี่สาม
อ่า
อืม
สี่สามสามสี่
ครับผมครั้งนั้นก็มีสองกับสี่
อันชื่อนี้ชื่อนั้น
ครั้งนี้ก็มีสามกับศูนย์กับเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับผม
มันอยู่ในล็อกมันนั่นน่ะเลขสาม
ครับผม เอา
สี่ตัว
สุขมันดำด้วยเป็นเศรษฐีด้วยครับเด้อ เอฟซีครับผม
อันนี้ก็มีในล็อก